ตอนใกล้คันนี่แหล้วฝันว่า งูเห่าเห็นงูเห่าอยู่เฮียนแม่ ออกลูกพร้อม
ค่ะมาพบกับช่องรัชนีนะคะ อาจารย์นอตจะเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ไปเราไปลุ้นว่าความฝันจะตรงกับเลขตัวไหนบ้างนะคะ
เมื่อคืนฝันบัดสิแจ้งบอกผมว่าประมาณตีห้าหกโมง
ครับ
ตอนใกล้คันนี่แหล้วฝันว่า งูเห่าเห็นงูเห่าอยู่เฮียนแม่ ออกลูกพร้อม
ตอนตีห้า
ผมก็เลยมานํหา เพราะว่ามีงูเห่าใหญ่พะนะย่านย่านแม่ถึกตอดนะครับ
ครับ
เลยมานำหาในฝันน่ะฝันเห็นงูครับ อยู่เฮียนแม่เด้เฮียนแม่อยู่เฮียนทรงไทยข้างหลังน่ะครับ ก็ประมาณนี้มาขอดูก็เลยมานำหาห้างได้ก็บ่เห็นอ่าแต่ว่าเห็นโตอยู่ อ่าก็เลยคิดว่าเป็นผู้ในฝัน แล้วก็เลยเสด็จตื่นเพราะเสด็จตื่นห้วยสอดที่นอนมาสั่นแล้วเฮาตกเข้ามาเฮานึกว่างูอีดีผมก็หาที่นอนผมยันงูอยู่ในห้องผมอ่า
อืม
อืม ก็คิด
อืม
ที่แรกเจ้าของฝัน
ว่าเป็นเรื่องจริง
ได้ครับพอเราตื่นขึ้นมาเรายังไม่รู้เรื่อง
ครับ
อืม
เอาที่นอนกับเยาไปเบิ่งกล้องวงจรได้ที่ห้าเลย เพราะว่าย่านแล้วก็ว่าอุ้ยกูฝันแล้วนี่ยังนอนต่อครับ
<laughs> ครับ
นั่นแหละครับ แต่ว่างูนี่ตามรักกันเห็นงูใหญ่ยังเดียวคือว่างูเห่านี่ผมว่ามีเก่าครับ
อืม
อืมจะเป็นเก่านะครับ
แล้วออกลูกพร้อม
ถ้าเป็นงูใหญ่จะเป็นเก้างูเล็กจะเป็นเจ็ดบ่อาจารย์
พี่น้องลองไปตี ครับ ครับงูเล็กเป็นเจ็ดก็มีลูกด้วยนะ
แต่มีลูกพ่อ
เก้าเจ็ดว่าสัน
อืม
นี่แหละมันจะเป็นปริศนา
มีลูกนะ ออกลูกไหมออกลูกครับออกลูก
มีลูกกี่ตัว
งูออกลูก
ออกลูกน้อย
งูออกลูก มีทั้งแม่มีทั้งลูก
ลูกน้อยน้อยตีเป็นหยังเป็นหนึ่งบ่หรือว่าเป็นหยัง
ส่วน
สอง
อืม
มากจะตีเป็นหนึ่งครับ
ตัวบอก
ครับ
หนูน้อยสองตัว
สองโตครับเห็นสองโตลูกแต่ว่า
อืม
ผมมาหาผมอยากมันตอดแม่ผมไหมครับอยังเงี้ยแม่ เกี่ยวกับแม่น้ำเห็นแม่น้ำครับ
ครับ
ฟังฟังดีๆพี่น้องพากันลอง
เนียน นั่นแหละคือฝัน
ตีให้ตรงความฝันนะครับเนาะ
ตีนะครับความฝันนะครับเด้อช่วยกันตี
ว่างูกับเก้างูเห่าครับ
คอมเมนต์เบิ่ง
ครับ
พอตัวใหญ่แม่มันเนาะแม่มันกับเก้าแหละครับแต่มีงูหน่อยน้ำหน่อย
อาจารย์ตีเป็นเก้า
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
กับเจ็ดอย่างงี้มันเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งอย่างงี้บ่
เก้าหนึ่งสองบอก
เก้าเก้าสองผมเพราะว่ามันสองตัวไง
อืม
ครับ
อืม
ถ้าฟังอาจารย์
ครับ
ที่เว้าความฝันเมื่อกี้อ่ะท่านผู้ชมอาจจะคิดเหมือนเป็นต่างเนาะมันเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองมันพี่น้อง
เนาะ
แม่นกาคิดยังสั่นครับ
อืม
ถ้าเป็นเก้าหนึ่ง
มันมีงูหน่อยน้ำ แล้วเป็นงูเห่างูเห่าครับงูเห่า
จะต้องกับเด็กถูกปูเลยถ้าเป็นเก้าหนึ่งนะ
ไปเตียว เลขทูบกับเลข
น่าใจ
งวดนี้เลขมันส้นกันเลขเราหน่อยเพราะว่าเลขทูบแทบจะ ไม่ต่างเลยเพราะว่ามันตัวเดียวกัน
มีห้ามาตัวเดียว
ครับ
ตัวเดียวกัน
แม่
มันตัวเดียวกัน
ห้าหนึ่งเก้า
แล้วก็กลับหัวนะก็ กลับไปเอา
ครับ
นะครับ เพราะว่าไม่อยากว่าดูเนาะกลับหัว
ครับ
ตรงกันก็เลยถูกด้วยนะคะท่านผู้ชม
ส่วนดราม่า ดราม่านี่มันนำไปได้คลิปเก่าๆเฮาที่เฮา อ่าเว้าเรื่องศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันมาขั้นในเซาดาอยู่
ค่ะ
ทั้งหมดจบหรอครับอาจารย์
บ่ขั้นจบครับผมไปเห็น
โอ้ยังมาจบอีก
ในช่องพี่มนต์การ
น่าจะจบแล้ว
ไม่เป็นน้ำด่านเก่าเฮาแหม่ที่เฮาว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะแหม่
เอา
มันผ่านมาแล้วเด้อครับเด้อ
อืม
แล้วงวดเมื่อกี้เฮาก็กลับมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
คือบ่เว้าเรื่องงวดนี้ไปเว้าหยังงวดนั้นงวดนั้นบ่เข้าสิเฮ็ดจังไดกับมันผมก็ยังฝากกันนึงอยู่ที่บอกว่าทำไมมึงรู้มึงไม่ซื้อเองให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงรวยไปเลย ยังว่าบ่ฮู้นะครับ เด้อเออบ่ฮู้
อาจารย์ก็มาหูไปให้แนวทางคือ
นะครับ ไม่รู้ว่าออกตัวไหนนะครับ
ครับ
เป็นแค่แนวทางเด้อเศร้าดาได้แล้วแล้วก็ ด่าเฮาว่างมง่ายผมว่าเราไม่ได้งมงายเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกัน
ครับ
คนหนึ่งอาจจะเชื่อเรื่องพระ
ใช่
คนหนึ่งเชื่อเรื่องพญานาค
อืม
บางนี้เชื่อมนุษย์ต่างดาวยังสิก็ได้
ครับ
คืออย่างเจ้าบ่เชื่อเรื่องนี้เจ้าอาจจะไปเชื่อเรื่องอื่นนะครับ บางคนบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้างมงายพวกเราต้องแบบ
ใช่
อืม
รวยแน่นอนมาร้านคือก่อนที่ผมจะว่ามาร้านเนี่ยเขาต้องไปเบิ่งคลิปเต็มเนาะเพราะว่าในเลี้ยวเขาตัดจะให้ไล่ไป
ครับ
คือคลิปเต็มนี่ก่อนผมจะว่ามาร้านนี่เลขอาจจะเข้าก็ได้หลุดก็ได้
ครับ
อ่าแต่ในความมั่นใจของเขาเนี่ยอาจจะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เป็นหยังไปยังสี่ครับอ่า
ค่ะอาจารย์
แต่ว่างวดนี้หาแสนไม่มีล้านอีกแล้วนะครับไม่มีล้านนะครับเออ
หาแสนนี่มันเคย
เป็นความฝัน
แล้วก็ไอ้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันผ่านไปแล้วครับคือมันบ่เข่าเขาก็บ่ได้ว่าเขาเข่าเหมือน
เขาเอาหาแสน
ครับ
นะครับแต่งวดเมื่อกี้เราเข้ารูด
ค่ะ
เรานับหนึ่งครับเรื่องของเขาแล้วมีคนบอกว่าแค่เข้ารูดกูก็ทำได้ ถ้าทำได้ส่งชื่อมาเลยเดี๋ยวให้ทีมงานยูทูบเบอร์ไปหาถึงบ้านแต่เจ้าแม่นปะนั่นอ่าเจ้าบอกว่า
ครับแห้งอยากได้นะครับเนาะ
แค่เลขรูดตัวเดียวกูก็ทำได้ เปิดหน้ามาเดี๋ยวจะให้ทีมงานไปหาที่บ้านครับเพราะว่าถ้าเจ้าทำได้ผมก็สิไปตามเลขเจ้าคือกัน
แอดมินไปทายเลยบ่อาจารย์
ครับ
เจ้าเก่งตัวนี้เจ้าเฮ็ดได้น่า คันว่ามันง่ายนะเฮ็ดมาครับเดี๋ยวสิไม่เป็นหยังเลยสิซื้อน้ำไม่มีหยังหลายครับสิย่อม ซื้อน้ำเลย
ครับ
ผมได้เก้าเจ้าได้หนึ่งผมก็ไปจับใส่เจ้าเท่านั้นครับ
โอเค
เนี่ยแล้วก็ อ่ามันถ้าเปิดอ่านนี่มันจะศูนย์เนาะมันหลายอย่างครับคลิปมันผ่านมาแล้วนะครับไอ้งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่เข้ามันก็เป็นเรื่องของวันบ้านนะครับ ก็อย่างที่บอกครับชอบก็ดูนะครับไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ไปทำอะไรให้ อ่าแล้วมีคนมาเมนว่าหากินเพราะตำหนิทุกมุมหากินยังครับ แค่คลิปที่เราลุ้นหวยเราไม่ได้หากินเท่าลุ้นเลขจริงๆไหม
อืม
อ่า อันหากินมันก็ต้องมีตำบักฮวงมีปิ้งไก่เขาเอิ้นหากินนะครับเด้อเออ
ครับ
ลบออกแล้วเด้คลิปศูนย์น่ะอาจารย์ก็
อ่า มัน
ผม
ยังมี
มันเดี๋ยวนี้
ผมก็
ไปเล่น
มันบ่เล่นอันนั้นเฮามันไปเล่น
ลบให้แล้ว
ไปเล่นยังอีก
ของพี่มนต์ตาพูดแม้แต่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันแหม
แต่คุณน่ะ
ครับ
อืม
ครับล้านสามนี่วิวตัวนั้นขึ้น
โอ
ไม่ไปเล่นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เฮา
้
อืม
มันไม่ได้เล่นศูนย์เมื่อกี้ศูนย์เมื่อกี้เล่นเฮาบ่ได้เด้เพราะเฮาเข่า
ครับ
มันไปเล่นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
มันก็ควรจะจบเนาะอาจารย์
ค่ะ
ส่วนมากเป็นผู้ชาย
เนาะมันก็ผ่านไปหลายงวดแล้ว
เป็นผู้ชายครับมาด่า
ว่าเจ๊ตังเอาก็รู้เพราะว่าของแอดลบหมด
ครับ
ครับ
แล้วแม่ค่ะ
เพราะว่ามันมันในของผมเหมือนกันไปเล่นเก่าเหมือนเลย
อืมแสดงว่าผู้เก่าเหรอคือมันตามเฮาซื้อเนาะอาจารย์
เพราะว่าอันไม่ผมลบทิมเหมือนที่กัน ตามไปปั่นไปป่วน
คนเดียว มีคนเดียวนั่นแหละเนาะ
อืม
ครับ ไปปั่นไปป่วน
ก็ก็เปลี่ยนไหมเนาะเปลี่ยนเพจเนาะเปลี่ยนเฟซ
ครับ
มีคนให้กำลังใจอาจารย์หลายอยู่
เราบล็อกอย่างเดียวพอแต่ละช่องผมว่ารณรงค์ให้บล็อกเลย
ครับ ครับ
ฝากบล็อกหน่อย
ครับแอดมินไม่ว่าพี่มนต์นี่กับฝากเราบอกว่าเห็นนี่เหี้ยไอ้เรากดขอความมันจะมีเกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็เอาใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ล่าสุดถ้าเรากดคำว่าใหม่ล่าสุดเราจะเห็นทุกคนเลย
ค่ะ
ใครด่าเขากดจิ้มแซ่ไปกับบล็อกบล็อกบล็อกซะผมว่าเสียเสียสมอง
ครับ
แอด
ซื่อๆครับ
แต่ความรู้สึกเนาะอาจารย์นะครับเนาะ
เสียความรู้สึกซื่อๆ
แอดมอน
มันก็ผ่านไป
บล็อกหน่อยเด้อ
เนี่ยของพี่มน
มันก็ผ่านไปเป็นเดือนแล้ว
คลิปล้านสามอ่ะ คนด่าประมาณเก้าร้อยคนแต่บล็อกมันเลย
อืม
บล็อกก็จบแต่คนดีก็มีนะแต่พอคนดีเขามาเม้นว่าเป็นกำลังใจให้นะซุ่มนี่ก็
ครับ ครับ
สงสัย
ไปด่าเขาคือเขา
สงสัยบ่ได้อ่านเม่นได้นี่เพราะว่าหูอยู่เพราะช่วงนี้เราเรายุ่งอยู่
แม่นแม่นแม่นครับ
คุณคำมีก็บอกว่า
แม่นมันเราไม่ได้อ่าน
เพราะว่า
อาจารย์สู้ๆนะ
หรอกเพราะ
เรา
ครับ
มันมันไม่ใช่คลิปใหม่มันเป็นคลิปเก่า
บอก
อืม
แม่นผมไปน้ำเบิงก็คือว่า
อ๋อ
มันมาด่าผมไปน้ำเบิงของผู้อื่นมามันสิด่าผมมันก็น้ำไปด่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ตังจะฝากไปบอกอีกทีนึงเนาะ
ครับ ไม่ไม่ต้องลบไม่ต้องลบเพราะงวดนั้นมันไม่ได้มีอะไรในคลิปเราก็แค่ พูดเรื่องหวยเฉยๆไม่มีอะไรครับ
บ้านเลขที่อาจารย์
ส่วนมากมี
บ้านเลข
บ้านเลข
แต่คนให้
ที่
ที่แม่
กำลังใจนะครับ
ข้างบนนี่หนึ่งซีซีนี่หนึ่งหกหกครับ
อ๋อหนึ่งหกหก
แม่อยู่ตรงกลาง
เอา
ผมแม่อยู่ตรงกลาง
หนึ่งหนึ่ง
ไม่อยู่ตรงกลาง
หนึ่งสี่สี่กับหนึ่ง
สี่สี่หนึ่งหก
บ้านเลขที่
หกหก
หนึ่งสี่สี่กับ
เออ
กับหนึ่ง
หนึ่งหก
ที่
หกหกแม่น
หกเอ้ามันจะมีเบิ้ลบ่
อาจารย์ฝัน
สี่สี่กับหนึ่งหกหก
ใช่ใช่บ้านแม่ไง
เอ๊ะอาจารย์ฝันอยู่บ้านไหน
ที่บ้านหลัง
แม่อยู่นี่ไหม
บ้านแม่
บ้านแม่มันบ่
นี่บ้านหนึ่งที่ที่อยู่นี่บ้านหนึ่งหกหกอยู่นี่แม่อยู่นี่ไหม
อาจารย์กับฝันที่
อืม
ครับ
เพื่อนเล่าคนเดียว
อยู่ตรงกลางเอาหนึ่งสี่หนึ่งหกหก
ผมกับฝันอยังเงี้ยผมหมดแหละ
แต่ว่าเห็นโง่อยู่นั่นแม่
ครับอยู่เนียนแม่ในฝัน
เห็นงูถึงวัน
อืม
ระหว่างกลาง
แม่
หนึ่ง
ครับระหว่างกลาง
มันจะออก
เอา
หนึ่งห้าห้าซะแล้วกัน
ไม่
ไม่
ไม่กลางกันนึงหาแหละ
เออหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหก
เออเอาเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ
อ่ามาอีกแล้วเราเลขเรา
อ่าฝัน
เอาไม่
เจ๊เจ๊ตังก็ตีแม่นนะนี่
อันนี้เขา
มันเป็นความฝันนะครับ
บอกให้ฟังไม่ถ้าถ้าอย่างนี้นะเจ๊ตังก็เคยตีตอนที่ไม้ครู
ครับ
หัวขาดเจ๊ตังตีเป็นห้าหนึ่งนะตอน
ตีเป็น
ครับ
นั้นน่ะ
เออ
แต่ว่าห้านี่งวดนี้อาจารย์ช่วงความฝันนะคะอาจารย์บอกไม่
งวดนี้
จะฝันเห็นงูแหละครับฝันเห็นงูงูเห่ามาบ้านแม่ครับย่านมันตอดแม่นออกลูกสองตัว
ก็ดู ค่ะ
เลยเป็นลูกน้อย
อืม
ครับ ในฝันนี่หาผมเห็นอยู่แต่ว่าพอไปหาหาบ่เห็นครับ
อืม
แล้วก็ตื่นเลยบ่มีหยังแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ฝันเห็นบักหมูซื้อกุ้งก็คืออันนั้นบ่มีหยังดอกกุ้งเน่าเก้าหนึ่งอันนั้นผม
เอา
ค่ะ
ตีเองดอกกันนะ
เอาเจ๊เจ๊ว่าไง
แต่ว่า ถ้าตีนะเจ๊ตังให้ตีนะอันดับแรกก็คือคำว่าแม่กับลูกหมายความว่าสำคัญคำว่าแม่กับลูกก็คือที่แน่ๆเจ๊ตังอันดับแรกคือต้องมีหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่ง
อืม
เพราะว่าต้องมีหนึ่งหนึ่งเป็นหลัก
อืม
โง่เอ๋
อะนะ ใช่อยู่
เก้า
โง่เป็นหยัง
แต่ว่าเข้าใจอยู่แต่ว่าอาจารย์สำคัญคำว่าแม่กับลูกก็เลยคิดว่า
ครับ แม่นครับผมเป็นห่วงแม่นะในฝัน
ที่เป็นหนึ่ง แม่นในใจเนี่ยคิดว่าอาจารย์นี่เพิ่นก็ห่วงหลายอย่างแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นก็ที่เป็นห่วงแม่นำ
ผัดกะเพรามาไปเนาะ เจ็บท้อง เอาไปปรุงนะ
ก็เลยว่าต้องมีหนึ่งแล้วทีนี้ฝันเห็นงูงูก็
ว้าท้องขึ้น
งูใหญ่
จะเป็นงูใหญ่ก็จะเป็นเก้าถ้างูใหญ่จะเป็นเก้า
อ่ะ อาจารย์ก็เล่าความฝันให้ฟังนะครับนะ
ครับ
ถ้างูเล็กก็จะเป็นหนึ่ง
ครับ
อ้าว
วันนี้ตัวอาจารย์เองนี่ก็เป็นหนึ่งนะเพราะว่าเป็นลูกของแม่ไง
อืม
ครับ
อ่า
อันนี้คือตีส่วนตัวนะบรูนะ
หนึ่ง
ก็หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าสอง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วทีนี้นะงูนะมีสอง
อะไรนะ อ่า
เออ
วันนี้มันก็ที่เป็น
สองเก้าหนึ่ง
ลูกมันน่ะมีสองแม่มันตัวเดียว
ใช่ มันก็ที่เป็นเก้า อ้าวคือว่าเป็นสอง
สองก็จะว่าสองเก้าหนึ่งหรอ
สองเก้าหนึ่งเนาะ
อะไรอีกพี่หรอ
อ่าประมาณอะไรแหละเก้าหนึ่งเก้าสองหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งคือ
ปูปูมาแล้ว
หนึ่งอ่ะเนาะ
ข้างนอกข้างนอก
อ่ะ สวัสดีครับโส
ใช่ค่ะท่านผู้ชมตี
มาเลขกระลอก
เอาเป็นยังไง
ตีเป็นสองเก้าหนึ่งดีกว่า
เอาสองเก้าหนึ่ง
อ๋อเจ๊ตังตีเป็นสองเก้า
เป็นสองเก้าหนึ่ง
เราต้องวนมาเลขเรานะ
หนึ่ง
เอา
ครับ
อันนี้คือเป็น
เดี๋ยว
เป็นแนวทางแนวทาง
ส่วนตัวเนาะ
อ่า
อาจารย์น็อต
แนวทาง
ก็
ร้อยเลข
แนวทาง
ก็เก้า
อีกนะ
แนวทาง
หนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิม
บ่กระจายหรอกอาจารย์มันตรงกันกับเลขทูปปูกับ
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไม่อาจารย์ก็
มัน
ตรงกันอยู่
อยากให้ทุกเลขแล้ว
มันก็ตรง
ครับ
เอา
ใช่ใช่นะคะ
นี่ อันนี้แปดห้าตัวนี่เฮ้ย
อันนี้อันนี้ก็เป็นเพียง
เออได้แล้วโดนด่าแล้วเหมือนอาจารย์ป้อมนะ
ครับ
เจ๊ตังตีเฉยๆนะคะแต่ว่า
แต่อาจารย์ฝันเมื่อคืนบ่ครับ
อ่ะคลิปนี้
ทุกคน
ฝันเมื่อคืน
จบก่อนนะ
ก็มี
เมื่อเศร้าเนี่ยครับ
คะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
อ๋อฝันใหม่ๆตอนเช้า
ฝันก่อน
ครับ
อันนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ตีแต่